แทมทะละแลมแทมแท
แทมทะแทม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 แท
มแทมแทม
ม อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตามที่เรามีกิจกรรมไว้เมื่อวานครับ ก็คือจะมานี่ครับ
ใช่ แจกไมโลคิวนะคะสามถุงด้วยกันนะคะ วันนี้เมื่อวานเราก็ให้น้องๆเนี่ยได้ไปดูกติกาในคลิปที่เราทำกติกาเอาไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราก็เลยนี่ค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไปเขียนรายชื่อของคนที่ตอบคำถามถูกมา
ใช่ครับ
ทั้งหมดก็ประมาณสามร้อยคน
สามร้อยกว่าชื่อนะ
เขียนกันมือหงิกเลยนะคะนี่ตอนนี้
คือต้องก่อนก่อนจะจับฉลากเนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าต้องขอขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะครับ
ใช่แล้ว
ที่ให้ความสนใจร่วมเล่นกิจกรรมกับเรานะครับ และเราสัญญาว่าต่อไปเนี่ยเราจะพยายามหาของที่น่าสนใจมาแจกทุกท่านเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ค่ะ ใช่
ไม่พูดอะไรเลยเลยครับ
ไม่ตั้งแต่ไม่รู้กี่คลิปแล้วที่แบบไม่พูดอะไรเลยกินอย่างเดียวเอาละค่ะตอนนี้รายชื่อของทุกคนนะคะอยู่ในนี้กันแล้วเดี๋ยวเราจะจับขึ้นมาแค่สามรางวัลนะคะซึ่งอันนี้ไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะซึ่งรายชื่อที่จับขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นใครบ้างแต่เดี๋ยวรายสำหรับผู้โชคดีที่ตอบถูกที่เราได้จับรายชื่อขึ้นมาสามคนเนี่ยเราเนี่ยจะติดต่อแบบคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ที่เข้ามาโพสต์กันก็แล้วกันนะคะใครได้เดี๋ยวเราจะไปคอมเมนต์ตอบแล้วก็ให้มีการติดต่อกันแล้วกัน
ถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ เอาล่ะ รางวัลแรกครับ ตื่นเต้นมาก ให้น้องดีเจจับแล้วกันครับ อ่า
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อนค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 น
อ่าน้องดีเจ ค้นก่อน ใช่ โอ้โห น้องดีเจจับครับ อ่ะ น้องดีเจจับแล้วนะครับ
จับขึ้นมา
จับขึ้นมา
หนึ่งใบ
เอาละหนึ่งใบนะครับ เราจะมาดูว่า
เราจับทีเดียวไหม
จับหนึ่งใบทีละใบ
โอเค
อ่ะ ช่องแรกนะครับที่ได้ผลภาษาอังกฤษครับ ต้องบอกก่อนเลย ภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออกคุณแม่ต้องอ่าน
จากช่อง
จากช่อง
คือไม่มั่นใจว่าอ่านชื่อช่องถูกไหมนะคะถ้าอ่านไม่ถูกก็
ใช่ครับ เดี๋ยวขึ้นไอ้ด้านล่างอืม
บอกค่อยบอกแล้วกันเนาะ บ้านป้อง
บ้าง
ซัมซุงหรือเปล่าไม่มั่นใจชอบเอ่อนิทานเรื่องแม็กควีนเลี้ยงแกะค่ะคือรายชื่อที่เราใส่มาในนี้ลืมบอกไปว่าตอบถูกหมดเลยว่าจำนวนนิทานของเรามีกี่เรื่องนั่นก็คือสิบเจ็ดเรื่อง
เฮ้ อืม สิบเจ็ดเรื่องนะครับ
แต่ว่าเรื่องที่เราจะเขียนในนี้เฉพาะแค่ชื่อกับเรื่องที่ชอบเท่านั้น
ใช่ครับ อ่ะแสดงความยินดีกับ
อ่านี่ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ใช่แสดงความยินดีกับรางวัลแรกด้วยนะครับ ต่อไป
นี่
อีกหนึ่งงานให้ใครจับดี ดีเจเหรอ
อีกหนึ่งอันเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อกรจับแล้วกัน
โอ้โห เดี๋ยวแถมเสื้อให้เลยนะ
เสื้อเหม็นๆเนี่ยนะอ่านี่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 
ขอจับแบบ ต้องแบบล่างๆเลย คือบางทีคนล่างๆก็อาจจะน้อยใจใช่ไหม
คือหยิบใบไหนก็เอาขึ้นมาเลย
นี่
อ่า
อ่ะ ต่อไปนี้ครับ นี่คือ กระดาษผู้โชคดีที่อยู่ในช่องของเราในมือของเราแล้วนะครับเอาละอุ๊ยต่อไปนี้
ใช่แล้ว อุ๊ย
ช่องที่ได้ครับเป็นชื่อภาษาไทยครับคราวนี้
ชะภาษาไทย
ชื่อช่องว่าสอนสวรรค์เจือน
เจือนรำชอบเรื่องแม็กควีนเลี้ยงแกะเหมือนกัน
โอ้โห เย
นี้
ยินดีด้วยนะครับคุณสอนสวรรค์เจือนรำนะครับเดี๋ยวเราติดต่อกลับไป
่ เป็นน้องผู้หญิงนะคะ ถ้าจำไม่ผิดตอนที่ไปจดชื่อเนี่ย อ่า
อืมนี่เป็นนักข่าวแน่เลยสอนสวรรค์ขยันยิ่ง
อ่า เอาละต่อไปต่อไปเดี๋ยวแม่ใหม่จับเองนะคะ คนสุดท้ายผู้โชคดีคนสุดท้ายจะเป็นใคร
แทมทาดาดัมแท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 ม
หยิบขึ้นมาแล้วหนึ่งใบ
โอ้โหให้น้องเจกินก่อนครับ อืม
โอ้ย
เป็นภาษาอะไรครับ
อ่ะ เป็นภาษาไทยค่ะ ชื่อช่องว่า คนไม่จำเป็นชอบเรื่องซานต้ามาแล้ว น
ยินดีด้วยครับ
ี่ ก็สามคนนะคะ เมื่อกี้ใบเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะ
หล่นข้างล่างเดี๋ยวหยิบให้
หล่นหล่นลงไปข้างล่างนะคะ ก็สามคนนะคะสามช่องมีอะไรบ้านปองซัมซุงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหนึ่งแล้วก็สอนสวรรค์เจือนรำ
ใช่ครับ หนึ่งครับ ใช่ครับสอง
แล้วก็คนไม่จำเป็นนะคะ เดี๋ยวทั้งสามช่องนี้เนี่ยพวกเรานะคะจะไปคอมเมนต์ตอบกลับไว้ใต้เมนที่น้องๆมาตอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอข้อมูลในการจัดส่งไมโลไปให้คนละหนึ่งถุงเย
เย้
้ส่วนน้องๆคนไหนนะคะ คนที่ยังไม่ได้รางวัลจากการร่วมสนุกในคลิปนี้คลิปที่คลิปที่แล้วสิไม่ใช่คลิปนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อ Subscriber หรือว่าผู้ติดตามของเราเนี่ยถึงจำนวน หนึ่งหมื่น คน เราก็จะมีกิจกรรมแจกของเล่นกันอีกแน่นอน
ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับรักกันน้อยๆแต่รักนานๆในช่องคิดดีทีวีอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งในช่องนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
วันนี้พวกเราทั้งสามคนนะครับพ่อกรแม่มายและน้อง
ดีเจ
ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้โชคดีสวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบาย